อาทำอะไรอยู่ครับ อันนี้
อ่า ผมทอดปลาครับ
ทอดปลาปลาอะไรครับ
ปลาช่อนอเมซอน
ปลาช่อนอเมซอนนะครับผม ตอนนี้
เป็นไงครับ
อันนี้คือขั้นตอนทำอะไรครับ
ล้างจานครับ
ล้างจานเอาล้างจานเฉยๆ ไม่มีอะไร
เคล็ดลับความอร่อยอะ
ล้างจาน อ่าเดี๋ยวเราจะทำน้ำจิ้มครับ น้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มมะนาว
น้ำจิ้มมะนาว
อ่ากระเทียม
เคล็ดเคล็ดเคล็ดลับความอร่อยคืออะไรคะ
มันไม่มีครับ
อ้าวแสดงว่าไม่อร่อย
ครับไม่อร่อยไม่อร่อยอะน้ำจิ้มครับ
ครับผม
น้ำจิ้มในสูตรจะมีอะไรบ้างนะ
วัตถุดิบจะมีอะไรบ้างครับ
ฮะ
พริกนะครับพริกครับใส่ไปครับ
ครับนี่ครับ
ใส่พริกนะครับ นี่ครับ ใส่พริกไป
ดูกันนะครับจำกันให้ดีจำกันให้ดีนะครับ
เอาเผ็ดมากเผ็ดน้อยครับ เผ็ดมากหรือเผ็ดน้อยครับ
อืมอะไรดีครับมาดูปลากันบ้างครับ
พริก
ตัดมาที่ปลาครับ นี่ครับปลาสี่โลกว่าสองโลครับ
อะใส่กระเทียมครับหนึ่งหัว อันนี้น้ำมะขามเปียกไหมครับ
อืมน้ำมะขามเปียกครับผม
ไม่ไม่ใช้ไม่ใช้ ไม่ใช้
ไม่ใช้แล้วออกมาทำไมเนาะ
ไม่ใช้ ถามไม่เฉยครับ ใช้น้ำมะขามเปียกไหมเอ่อใส่เกลือหน่อยครับหนุกคุณเดีย
กูขออย่างเดียวนะ คนคอมเมนต์อย่าตัด อย่าแซวพี่กูว่าตัดเล็บเอาแค่นั้น
มันเป็นอ่า
อันนี้คือเชฟใหญ่ อันนี้คือผู้ช่วยเชฟ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
เพิ่งมาใหม่มาทำงานวันแรก
อืม
เอาหั่นมะนาวเหรอคะเชฟ
ครับ
นี่ครับ อ่า มีคนนึงครับทำไมเปิดไฟเบา
อ้าว
อ้าวไฟเบาไป
เออ
อ่ายังไงยังไง
ไฟเบาอะ
มีพี่คนเดียว
ทำไมน้องว่าไฟแรงเหรอ เออ อ้าวนี่ก็เชฟเหมือนกันนี่เอาไอ้เหี้ยเอ้ยเถียงกันละตอนเนี้ย
เชฟบะแต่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 
ใส่แว่นด้วยเดี๋ยวน้ำมันกระเด็นเข้าตา
ครับนิดนึงเป็นเป็น
เอากี่ลูกมะนาว
พอแล้วครับมะนาวสองลูกครับ อันนี้อ่ามะปรางเหรอ
วัตถุดิบ
มะคุเทศ
มัคคุเทศก์เนาะเรียกว่ามัคคุเทศก์
อะไรบอกคุณเนี่ย
เคล็ดลับความอร่อยอยู่ตรงนี้หนึ่งสอง
อ่าเราใส่แค่นี้ครับ พอแล้วครับ
อืม ชูอะไร
จะใส่เยอะชูรสครับ
ชูสีหรือเปล่า
อันนี้อะไรอะ เกลือ ใช่ไหม
น่าจะใช่
เกลือนี่มาได้มาจากที่ไหนคะ
ที่มาอะไร
หิมาลัย
อืมอันนี้คือน้ำตาลนะครับ น้ำตาลอยู่ไหนเอ่ยน่าจะเป็นอันนี้นะครับ เพราะว่าดูเหมือนเป็นเกล็ด เราจะใส่เป็นนิดนึงตัดหวานนิดนึงนะครับ
ตัดขาอีกนิดนึงตัดขา
นี่
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
เดี๋ยวเราตัดไปดูตอนสุกเลยแล้วกันนะครับทุกคน
โทษก่อนนะครับโทษก่อนนะครับ
นี่ครับ เขาเชฟกระทะห้างเราบ้านๆเลยนะ
โอ้โห
อ่า
อ่ากระเทียมกระเทียม
กระเทียมครับผม
อืม
จานเท่าไหร่จานนี้
อุ้ย
อ๋อนี่ครับ
อุ้ย มือ
เออเสียดายครับ
อันนี้จะราดหรือว่าจิ้มอะไรเอาเอง
อ่า เดี๋ยวจิ้มเอานะครับเนี่ยเดี๋ยวจิ้มลงจิ้มลงอ้าวที่เหลือใคร?